นะแล้วพอกูเป็นกระเทยแต่งปริญญาเก้ามีปัญหากันมีปัญหากันจะเป็นจะตาย โอ้ยมีปัญหากับพระบันดาบวชชายแท้บวชไม่ชายแท้ที่เอาผู้หญิงนั่นเป็นกระเทยมั้งน่ะที่สึกไปน่ะ อยู่ที่ว่าพระประพฤติตามวินัยหรือเปล่าช่วยไปสอดส่องกันด้วยไม่ใช่อคติทางเพศ
สนธิญาที่ปรึกษากรรมาธิการกฎหมายสภาผู้แทนราษฎรร้องให้ตรวจสอบการออกให้ข้อมูลของนักวิชาการด้านพระพุทธศาสนาที่วิเคราะห์หมิ่นเหม่จับโยงไปถึงพระผู้ใหญ่ที่อาจไม่เกี่ยวข้องทำให้เสียหายติงบิ๊กเต่าปล่อยข่าวลือทำให้สับสนแนะสืบสวนเงียบๆลุยจับก่อนค่อยแถลงข่าวโดยนายสนธิญาสวัสดีเดินทางไปยื่นหนังสือที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเนื้อหาเรียกร้องขอให้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบกรณีที่มีบุคคลทั่วไปเช่นนักวิชาการอิสระรวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐบางรายที่ออกมาให้ข้อมูลคลุมเครือทำให้ผู้ไม่หวังดีหรือไม่ชอบพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งก็ออกมากล่าวหาจับโยงทางพระสงฆ์ที่ไม่ได้ทำผิดได้รับความเสียหายส่งผลกระทบต่อพระพุทธศาสนาอย่างร้ายแรงโดยนายสนธิญาบอกว่าตนเองติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องพระมาตั้งแต่ต้นพบมีการเผยแพร่ข้อมูลเท็จเหล่านี้ที่ทำให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจผิดอาจเข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องจึงให้ผบชน.ตั้งคณะทำงานตรวจสอบและดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดนอกจากนี้ฝากถึงบิ๊กเต่าด้วยกับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและเป็นคนที่ทำคดีเกี่ยวกับพระอยากฝากเรื่องการให้ข้อมูลข่าวสารกับสื่อมวลชนแนะนำว่าให้ทำการสืบสวนแบบเงียบๆไปก่อนหลังดำเนินการจับกุมแล้วค่อยมาแถลงข่าวเพื่อความชัดเจนเพื่อที่สังคมจะได้ไม่ต้องมาคลางแคลงสงสัยและจับโยงไปถึงพระผู้ใหญ่รูปนั้นรูปนี้ซึ่งจะทำให้พระสงฆ์ดีๆที่มีและพระพุทธศาสนาเสียหายนอกจากนี้สนธิญายังกล่าวอีกด้วยครับคุณผู้ชมว่าศาสนาพุทธถือเป็นศาสนาประจำชาติตนเองเห็นด้วยกับการตรวจสอบและเอาผิดกับพระที่มีความประพฤติปฏิบัติไม่ดีไม่คัดค้านเลยซึ่งพระบางรูปไม่ได้มีความผิดทางอาญาแต่ต้องอาบัติปาราชิกท่านก็ได้สละลาสิกขาเพื่อทำนุบำรุงไว้เพื่อพระพุทธศาสนาแต่กระพระที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆเลยตนเองก็อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับพระเหล่านั้นด้วยซึ่งหากพระท่านใดได้รับผลกระทบหรือได้รับความเสียหายสามารถติดต่อมาที่ตนได้ตนเองจะเป็นตัวแทนในการดำเนินการเอาผิดกับบุคคลหรือว่าหน่วยงานที่ทำให้ท่านได้รับความเสียหายล่าสุดในรายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัยได้มีการถามตรงๆกับสนธินะครับอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการกฎหมายสภาผู้แทนราษฎรว่าเดี๋ยวก่อนนะพี่สนธิญาผมยังไม่เข้าใจพี่ไปร้องอะไรไปร้องให้มีการตรวจสอบไปร้องให้หยุดพูดหรือร้องอะไร ด้านคุณสนธิญาเองก็ได้มีการตอบกลับไปบอกว่าร้องเพื่อในฐานะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งดูแลในกรุงเทพทั้งหมดและเหตุการณ์เหล่านี้ที่มีกระแสหรือมีการแสดงความคิดเห็นอะไรก็ตามเป็นบุคคลที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครแล้วทำให้สถาบันหรือว่าพระคุณเจ้าที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่เสียหายให้ตรวจสอบนอกจากนี้ในมุมของอาจารย์ตินที่มาร่วมพูดคุยในรายการโหนกระแสก็ได้มีการพูดต่อบอกว่าผมคิดต่างผมคิดว่าคุณสนธิญาพยายามที่จะปกป้องสถาบันซึ่งเป็นหนึ่งในสามของชาติเราแต่ตัวผู้กระทำผิดเป็นหนึ่งในคนในสถาบันนะครับก็คือตัวพระสงฆ์ดังนั้นการที่บอกว่าพระสงฆ์ที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่เสียหายผมว่าประชาชนหลักสิบล้านที่บริจาคเงินก็ไม่รู้อิโหนอิเหน่และก็เสียหายเช่นกันแล้วประชาชนก็มีสิทธิ์รู้แล้วกระบวนการที่บิ๊กเต่าแล้วก็ตำรวจเนี่ยออกมาพูดนะครับหรือว่าให้ตัวย่ออะไรเนี่ยเรื่องนินทาของคำพูดของคนมันไม่สามารถห้ามได้อยู่แล้วเหมือนเราห้ามไม่ให้พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้ามันก็ห้ามไม่ได้ทีนี้การที่ตำรวจออกมาพูดหรือไม่พูดเป็นยุทธวิธีในการที่จะรวบรวมหลักฐานหรือทำให้ใครร้อนตัวหรือเปล่ามันเป็นวิธีการของตำรวจที่พูดหรือไม่พูดผ่านการประชุมและคิดมาแล้วแน่นอนว่าทางด้านแพรรี่ไพรวัลย์เองครับคุณผู้ชมก็ได้มีการพูดต่อบอกว่าเข้าใจในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่เคยถูกท่านเนี่ยไปร้องเรียนมานะครับซึ่งตอนนั้นหนูก็ยังไม่ได้แกรนด์โอเพนนิ่งขนาดนี้ท่านก็ไปร้องเรียนหนูนี่แหละเกี่ยวกับการพูดถึงคณะสงฆ์อะไรต่างๆซึ่งหนูก็เข้าใจในมุมของคนวัดก็จะมองแบบนี้แหละมุมเดียวกับที่ท่านสนธิเนี่ยมองมานะครับท่านก็มีสิทธิ์ที่จะมองไปแต่หนูมองว่าเมื่อมีคนที่มองมาแบบนี้คนที่อยู่ในวัดมันก็ต้องมีคนที่มองแบบคนที่อยู่นอกวัดด้วยเช่นเดียวกันที่จริงบิ๊กเต่าหนูว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้พื้นที่เยอะนะในการทำงานตอนแรกๆเลยเนี่ยก็จะเห็นว่าใครที่รู้ตัวก็สึกไปซะอะไรแบบนี้แต่มันก็ไม่ได้เกิดการดำเนินการอะไรแบบนั้นจนถึงสุดท้ายแล้วท่านก็ต้องทำงานเพราะว่าท่านให้โอกาสแล้วอะไรแล้วก็ยังทำเป็นทองไม่รู้ร้อนกันอยู่นะครับซึ่งหนูก็เข้าใจแต่วันนี้ท่านก็พูดดีนะในรายการหนึ่งครับซึ่งบิ๊กเต่าเนี่ยท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ติติงสื่อเหมือนกันเพราะว่าสื่อชอบไปขยายประเด็นปัญหาก็อยู่ที่สื่อเหมือนกันนะครับที่ไปขยายประเด็นที่ท่านพูดแล้วมันก็เกินมูลไปเยอะนะครับปัญหาก็ไม่ได้อยู่ที่ท่านบิ๊กเต่านะครับมันอยู่ที่สื่อด้วยบางส่วนนั่นเองครับเลยก็มีการบอกว่าแต่หนูเนี่ยสังเกตมาหลายๆเคสของบิ๊กเต่าที่ท่านพูดเนี่ยก็คือมันมีมูลอยู่แล้วท่านถึงกล้าแย้มออกมานะครับคือถ้าไม่มีมูลเนี่ยท่านก็คงไม่กล้าแย้มออกมาหนูว่าท่านก็ระมัดระวังตัวพอควรเหมือนกันนะครับชาววัดไม่ใช่มีแค่ท่านสนธิหรอกค่ะหลายคนก็รอท่านพูดพลาดอะไรพลาดเหมือนกันนั่นเองครับจากนั้นเนี่ยก็มีการพูดถกกันไปมานะครับคุณผู้ชมถึงประเด็นของพระสงฆ์นี่แหละนะครับจนกระทั่งแพรรี่บอกว่าเข้าใจในมุมของที่คุณสนธิญาเนี่ยอยากจะพูดนะครับประเด็นก็คือเราสามารถที่จะตรวจสอบได้เฉพาะพระที่ไม่มีชื่อเสียงไม่มีตำแหน่งเท่านั้นพระที่บิณฑบาตไม่กลับวัดยืนบิณฑบาตเคสเล็กๆน้อยๆเนี่ยชาวบ้านเข้าถึงได้ตรวจสอบได้แต่พอเป็นเคสแบบเป้งๆตรวจสอบไม่ได้เลยอย่าว่าแต่ชาวบ้านทั่วไป หนูวิพากษ์วิจารณ์พระโดนคดีหมายศาล ห้าหก คดี พระทุกวันนี้ตั้งทนายความส่วนตัวอยู่ประจำตัวนะครับทุกวันนี้คือพระหรือว่าคือผู้มีอิทธิพลหนูมองว่าไม่ใช่พระนะหนูมองว่าเป็นผู้มีอิทธิพลก็เอาเงินศรัทธาชาวบ้านมาตั้งทนายความแล้วก็ให้ทนายเนี่ยไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้ขนาดเราเนี่ยยังรู้สึกว่าเวลาเราถูกฟ้องเราต้องสู้คดีมันก็ยังเป็นความยุ่งยากลำบากเป็นทุกข์นะครับแล้วชาวบ้านตาสีตาสาทั่วไปครับเขาจะกล้าหรือไม่เขาไม่มีทางกล้าเลยอันนี้คือปัญหามันถึงต้องมีเคสแบบที่ตำรวจลงบ้างกองปราบลงบ้างมันถึงจะจัดการปัญหาได้แล้วก็มีการบอกว่าถึงจะต้องมีศูนย์ร้องเรียนไงนะครับเขาจะได้เข้าไปแล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำงานแทนไม่งั้นเนี่ยเขาไม่กล้าทำหรอกค่ะหลังจากนั้นครับคุณแพรรี่เองก็ได้มีการบอกต่อเนี่ยกับคุณสนธิญาบอกว่าหนูเนี่ยรู้สึกว่ามันผิดที่ผิดทางนิดนึงคือหนูเข้าใจนะใจลึกๆของคุณสนธิญาเนี่ยหนูเข้าใจหมดเลยอยากจะปกป้องอยากจะรักษาศาสนานั่นแหละแต่วิธีการและที่ไปที่มาเนี่ยนะฮะจะรักษาเนี่ยหนูว่ามันผิดที่ถ้าจะซีเรียสจริงๆนะกับเรื่องการปกป้องไปนู่นเลยค่ะมหาเถรสมาคมเอาหนังสือแบบนี้ไปยื่นเลยค่ะสำหรับหนูก็เลยคิดว่าทำตอนนี้มันผิดที่ผิดทางเอาง่ายๆคือมันไม่ได้ช่วยอะไรนอกจากนี้ครับก็ยังมีการทิ้งท้ายรายการด้วยครับแพรรี่บอกว่าหนูเนี่ยรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องปรับปรุงแล้วก็ระบบปกครองสงฆ์ล้มเหลวอย่างมากอันนี้สะท้อนอย่างใหญ่เลยว่าระบบการปกครองสงฆ์เนี่ยมันล้มเหลวมากๆนะครับพระรูปหนึ่งเนี่ยจะขึ้นมาเป็นเจ้าคณะจังหวัดได้มาได้ยังไงอันนี้คือคำถามและผ่านการเห็นชอบจากใครบ้างชาวบ้านมีส่วนมากน้อยแค่ไหนในการที่จะเสนอชื่อพระสักรูปหนึ่งเนี่ยที่เป็นพระผู้ใหญ่ในจังหวัดของตนเองมีหรือเปล่าถ้าไม่มีถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องแก้ไขไม่ใช่อยู่ดีๆเนี่ยโยนใครปึ้งขึ้นมาแล้วก็อนุมัติเจ้าคณะจังหวัดหนูว่ามันไม่ได้แล้วแพรรี่เองก็บอกว่าหนูว่าควรที่จะเปิดให้กับพุทธบริษัทกลุ่มอื่นๆครับที่มีโอกาสในส่วนเลือกพระเถระหรือว่าพระที่มีศิราจาวัตรงดงามมาบริหารศาสนาดังนั้นต้องไปปรับแก้ไขที่โครงสร้างไม่งั้นปัญหานี้ก็จะเกิดอยู่แบบนี้ต่อไปนั่นเองครับด้านหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็มีการแซวบอกว่านี่ด่าเหมือนเป็นภาษาพระเลยนะด้านแพรรี่เองก็ตอบไปว่าเปรียญเก้าค่ะแพรรี่ยังมีการทิ้งท้ายเดือดด้วยครับคุณผู้ชมบอกว่าแล้วที่สึกกันไปเนี่ยก็เปรียญเก้ากันทั้งนั้นขายขี้หน้าชิบหายนะฮะแล้วก็มีการบอกว่าประโยคเก้าเสียสถาบันหมดแม้แล้วพอคุณเป็นกระเทยแต่งเปรียญเก้ากันมีปัญหากันจะเป็นจะตายโน่นที่สึกไปก็เปรียญเก้าทั้งนั้นมึงไปตามด่ากันด้วยฝากไว้นะครับด้านหนุ่มกรรชัยเองเนี่ยก็บอกว่าซอยหญิงกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมซึ่งแพรรี่เองก็การันตีเลยว่าทั้งนั้นนี่ฮะแล้วก็บอกว่าโอ้ยมีปัญหากับพระบันดอกบวชชายแท้บวชชายไม่แท้ที่เอาผู้หญิงนั่นเป็นกระเทยกันมั้งที่สึกไปกันนะครับการที่ศาสนาจะดีหรือไม่ดีนั้นไม่ใช่ว่าพระชายแท้หรือไม่ชายแท้ค่ะอยู่ที่ว่าพระนั้นประพฤติตามวินัยหรือเปล่าช่วยไปสอดส่องกันด้วยไม่ใช่ไปอคติทางเพศไม่ใช่ปล่อยให้กระเทยมาพูดเรื่องศาสนาก็ช่วยกันพูดสิแน่นอนว่าทางด้านพี่หนุ่มกรรชัยเองก็ได้มีการหันกลับไปถามคุณสนธินะว่าเข้าใจหรือเปล่านะครับที่แพรรี่พูดไป ซึ่งเจ้าตัวเองก็ตอบกลับมาบอกว่าเข้าใจนั่นเองครับแล้วท่านสนธิเองก็บอกว่าแต่ท่านแพรรี่เนี่ยไม่น่าจะสึกมานะเพราะท่านจะช่วยแก้ปัญหานั่นเองครับด้านแพรรี่เองก็ตอบกลับไปว่าค่ะสึกดีแล้วเพราะถ้าอยู่แล้วพูดแบบนี้จดหมายก็ไปถึงวัดอีกก็ต้องได้กราบเรียนขอความเป็นธรรมกันอีกก็ไม่ได้นำพาอยู่อย่างนี้เหอะนั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็เรียกได้ว่าโหนกระแสในเทปนี้ทำเอามีการโต้ตอบกันไปมานะครับเกี่ยวกับการไปร้องของคุณสนธินั่นเองครับซึ่งในมุมของอาจารย์ตินก็เห็นต่างเหมือนกันนั่นแพรรี่เองก็มองว่าการที่คุณสนธิไปร้องเรียนนั้นนะครับมันผิดที่ผิดทางไปนิดนึงครับถ้าจะร้องเรียนจริงๆนั้นควรจะต้องไปที่เถรสมาคมไปยื่นหนังสือเลยครับไม่ใช่ไปร้องอะไรแบบนี้นั่นเองครับ